คิดมาอุราวาวุ่นผัวไปนู่นแล้วอุ้ยลูกนี่นะ มันคืออองตองเนี่ยมันสุกเหรอ เหมือนมันจะสุกเลย สำบายดีพี่น้องพ่อและแม่ก็ทั้งหลาย
เอานี่เด็ด
ทั้งเจ้าคุณคนนายสุกเหรอ แม่นเหรอหรือมันเหี่ยว สวัสดีพี่น้องสวัสดีตอนเที่ยงเที่ยงจ้าลงมากินเฟอห่านยายบัว เฮ้ยเท่ามือเอียงคะมือนี่ มือเอียงคะ สวนลงทงลงท่าลงป่าลงดง คืออยากเอียงคะสิบ่ไปเอาชีวิตไปทิมอยู่ป่าบอกคะ นางจัก
แม่เป้ง
กินแม่เป้งแต่ว่ากันแต่มือว่านเลยล่ะ คืออยู่บอกคะ ให้มันมาเด้อยายกบเอ้ยอยากกินแม่เป้ง เออ เรื่องนี่แหละสิลงไปในห้างหน้านี่แหละแถวห้องนี่แหละพี่น้องโอ้ยแต่ว่าฮ้อนซะเหลือเกิน เดือนห้าหน้าแล้ง ดินแห้งย้อนแดดแผดเผา มันร้อนเหลือเกิน ดังข้าวคอยฝน หน้ามนที่รอคอยข่าว แดดฮ้อนติดเหรอ ต้นเดียวเหรอ
เอารถถูกมาจูดขอหวย
โอ้ย มารบกวนเล่าอีหยังเล่าไปสบายเพราะแห้งแล้วโอ้ยเถียงหน้าน้อยนี่ก็เปลี่ยนใหม่แล้วนะคะเป็นทรงโมเดิร์นบานนี่ เถียงหน้าน้อยคอยรัก เป็นทรงโมเดิร์นทำไมมันหัวเอียงจังเลย แล้วอยู่พุ่นเพิ่นก็จะเฮ็ดตูบอยู่บ้านน่ะนะ อ่ะมาลุ้นน้ำกันพี่น้องเอ้ยว่ามันสิได้อีหยังคะ ฮะ มันสิได้อยู่บ่แม่เป้งนี่ฮะ เฮ้ยเท่าคือหาวคือแท้ ต้นจานเออพอดีค่ะกี่ดอกมันโฮมต้นจาน คันมือมึงกับมือยามแดดแดดเที่ยงฟ้านี่เนาะ ตั้งแต่เช้าแต่เสี้ยวมึงก็บ่ไป ย่างมานี่ก็หายใจ ฝืดเลย นั่งสีไว้นะคะทางกลางจ้อง ทางกลางจ้อง มือนี่กระเทยเถ่าสิเป็นลมเป็นลมเลยนางสีสิเป็นลมเบิ้งถ้าเบิ้งพี่น้องเอ้ย
ไม้แต่เขาบ่ให้จับ
เอ้ยบวชแล้วว่าบ่ให้หาสูง แล้วว่าหาไม่เป่งหาแท้ต่ำๆ มันละแห้งแล้งซะเหลือเกิน บัดคลิปอัน อันทางไทยน่ะเนาะเขาเจ้าหาเฮ็ดน่ะนะ แต่สะอ่อนคือหาเฮ็ดยามนี่ก็ได้ ไหนอะเท่า มันมีรังมันไหม หน่อไม้ไฟเมินไฟไหม้ก็ไม่ออกเหรอ
อืมก็อยาก
กินหน่อไม้ก็เริ่มอยากชี้อยากเบื่อเบื่อไม่ได้กินบ่อยแล้วกะ
ดูแล้วก็เบื่อคือว่า
นี่ได้หางแล้วนี่ได้ตีบังดู แน่น่ะต่ำๆนะ ตีบังดูเท้า
อุ้ยมีเลยเว้ย
เหรอ
มีมีมี
เอามาคูเอา
นะ
มีนะก็คือตกใจกระดอกกระเดียแท้เปิด
ง่ายย่าน เอาหน่อยเอาขึ้นมาแล้วแม่พี่
เจ้ากระจับขึ้นเทิง
ยายจับขึ้นมา มีไข่ไหม
อืมมีอยู่
ไม่เป้งหรอบ่
ไข่กับมี
เออห้างน้อยๆแล้วนี่
คือเราบอกแล้วห้างเนาะฮักแล้วก็สิกใช่เลยนะ
อ่ะฮักฮักฮักมาสิจ้ะเลย
เออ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  ฮักเอาลูกพี่
นี่ว่าตัวเจ้าฮักนะ
อืม
อืม
เท้าพุ่นอยู่เหงาพุ่น
ไป
นั่น
เออ
เออไข่ยังมาไข่แท้
ใช่เลยโอ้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 ยอะไร
อีเท้า
โอ้ย
โอ้ยแตกเบิ่เลยอีห้ามมึง ผู้ไข่นะ
อืม
ไก่อะ
ก็เดี๋ยวกันจะเอามากระเป๋านะ โอ้ยลอกไปเลยผู้
โอ้ยของนางแท้ได้นั่นน่ะ
นี่ นางแท้ห้ายังมาหลอกขาย
นางแท้ได้
เออ
น้อยๆก็ไข่ไข่เลย
อันนี้ได้อยู่แม่เป้งนะ
นะ
น้อยๆก็มี
น้อยๆก็ไข่เลย
เออพวกนี้ฮักเอามากูฮังนี่
น้อยๆก็มีฮะนี่
<laughs> นี่นี่นะตัวนี้ห้างใหญ่นี่ครับ นั่นละโอ้โห
ช่วงนี้
โอ้แม่มันแตกเลย
จะกำเลย
ยัง
แตกเจ้าก็ฮักเอา โอ้ยใครดิ
มักหย่อนได้
นี่เข่านะมัน
เออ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 
<laughs> หมดบ่กัดมันบ่เข่า หมดกัดมันบ่เข่าขูใจหัวกันแท้โอ้ย
โอ้ย โอ้ยโอ้ยพี่ไอ้
โอ
โอ้ย้
ย
โอ้ย
ปลามีหลายเด้อ หลายอีหลีคุณปลาหลายอีหลี
ปาด
ก็ออกมันเป็นไง นั่นไปบ่มี
เออคือว่าแล้วว่าได้บ่ต้องหาอยู่สูงคือเราว่า
เออห้างมาหน่อยเลย
เอามันเบิด
นี่นี่นี่ อันนี้เบิดเลย
นี่เด่น
นี่
อืมมีครูหังเด้อแม่เป้งนะ
ห้างน้อยๆก็มักหย่อนหย่อนได้ ฮะ
มีแม่เป้งมีครูหังนี่ครับ
เออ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 
ตายไข่หักแล้ว
อืมคุณน่ะห้างน้อยๆก็ปลายนึงได้ อย่าไปดูถูกมันเด้อห้างน้อยเด้อ
สมเอ้ยบัวเราว่าให้หาห้างเอาแต่ห้างน้อยๆมาลงต่ำแล้วว่า
เออ เออ
ปลาได้หลายเลยเด้อน่ะ
เออ
ถ้าหากบุตรเอาไปแสะมาก็ได้เนาะเนาะ
สิทิมบะ เถื่อว่าเห็นห้างสูงนี่ปัจจักแง่
เออเห็นแห้งสูง
มันบ่มีว่าอยู่
ห่วยเฮ้ย ไปไปเบิ่งห้างเลยต่อ
จ้าเอ้ยนี่เลยนี่มักหย่อนอยู่
มีอยู่บ่
มีรีเด้นี่นี่ได้ไหม
อืมพุ่นมีอีหลีพุ่นน่ะ
คุณน่ะ คุณน่ะคุณน่ะโอ้ย
ปลา ไข่ ทั้งไข่ทั้งแม่เป็ก ให้ให้
อืม
หักรถพี่ไอ้ห้างน้อยๆนะ
สิมาหาอันแม่เป้งพอได้ฮอตไข่
ฝุ่นนักคึกคึก
นักคึกๆเลย
ฝุ่นปลา
น่ะ พูดน่ะโอ้ยพี่
โว้ย
โอ้ยเฮีย
ไอ้นะ
เฮีย
อะไรเนี่ยนะเนี่ย
อืม
ขวดรถพี่ไอ้เอ้ย นั่นน่ะได้ได้เติบไปได้
ผู้จังสิก็บ่ต้องเอาไม้ยาวก็ได้เอาไม้
นี่นะโอ้ห้างหนึ่งนี่
เอาไม้สั้นๆสั้นๆนะนะ
ตอนหน้าเจ้านะโอ้ ฮักหน่อยๆนะนะผูกฮักแล้วก็ฮักเอาจนเบิด
หักเปิดรถเปิด เอามือสวะลงไหม นี่เดี๋ยวข้างเนี่ย
พี่ห้างหนึ่งอยู่พี่
นักหย่อนอยู่
อืม
นักอยู่เลยนี่
นะ
นี่เฮ้ยนี่ไหน มาเบิ้ง ฮ่าฮ่าฮ่า
โอ้ย มีแต่ไข่ล้วนๆ
น้อยผสมน้อยได้ เฮ้อ
แสดงว่าไม้เช้านี่เรามันจะไม่ได้ใช้งานแล้วนะ
เอาแต่ไป
มันเห็ดใหม่มาจากเธอ
นักเห็นไหม
บ่มันหนักอยู่น่ะ
โอ้ย
โอ้ยนักอยู่ไหน
นั่นดิ น่ะ
อืมเป้ง ทักไข่
อืม
ปา ดเนาะไข่นะ มันเริ่มจะเป็นเป้งแล้วเนาะ
ป้าสะออนเด้
รีแซ่บใช่ไหมเฮ้ย
อีกเดือนหน้าเนี่ยซ้ำนี้จะเป็นเป้งหมด
มันกำลังเป็นนางหั่นนะ
เออเป็นนางเป้ง หมากให้ดกนี่ขั้นแม่นจีรอเนี่ยมันเป็นเนี่ย มากินหมากให้นี่ตุ้ย มันกินบ่วะ อืมดกอะไรหมากให้ หมากโคมาโลใหม่ให้
ปาด
ฮอดกำปั๊มอยู่ มันยังน้อยเนาะ
มันก็บ่น้อยแล้ว
มันล่นแล้วมันเลยเนาะ
อันนี้หมักให้เขากินบ่ได้เลยนี่
บ่
บ่ไม่เขาไม่ค่อยกินเขากินแต่ใบมันอ่อนมัน
หนุกนี่เป็นหนุกกินแหละ
อืม
อืมให้หน่อยก็นักหนักเลย
อืมใช่ใช่
นี่มาเบิ่ง นักคึกๆอยู่
มีติ
อุ้ยมีเด้อ
โอ้ มีอยู่
มี
อืม จะเมื่อนะคะสิได้เลือกเว้งฮะ เออ นกกาถั่ว เปิด
เออ เต้นเลยนี่ ทางตัวนี้มันจะไปเต้น มันจะมาเต้น
อืม ถือไม้มาเลยบ่ได้แย่นะพี่น้องเอ้ย ได้ฮักอาจจะสิ
ไม่จะมีไม่จะมีตัวเนี้ยจ้ะ
อุ้ยนักแห้งหรืออันนี้
มันจะเป้งได้ไง
เฮ้ยมาขวดลงให้ข้อยเบิ่งดู
มันจะไม่เป้ง
โอ้ยเป่งนะป๊าด
อืม
จะไม่เป้งยังไงตัวนี้ เพราะว่าห้างมันหนักสุดๆ
ปิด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  อ๋อเดี๋ยวลายเติบเลย
โอ้ยห้างไหนเจ้าได้จังไดเด้
สม สมใจอยู่
ที่ไงอยู่ตรงไหน
ฮะ โอ้มันหักคืออยู่สูงค่ะ มันอยู่สูงค่ะ
สูงเท่าไหร่
แย่เอาบ่
เทิงอยู่ไหมฮะมา
มันหักน้อยมันหักลายขนาดแม่เป้งนี่ถ้าเบิ้ง โอ้
ใจเดี๋ยวนี้กูยังไม่เห็น
โคนเน็กงาม
นักนั่นนี่ห้างน้อย
เอาบ่มี
อ้าแม่เป้งเด้น่ะสิบ่มีจังได๋
อืมมันสิ
ใส่เพีย
ปิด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 
ห้างมันน่ะใส่
เอาเบิ่งเด้อเอาเบิ่งเด้อ
นักอยู่แล้ว
นี่บ่
อืมมีอยู่บ่บ่บ่มี
บ่มีบ่ตัวเทิงนะ อ้าว เชอ แม่เป้งนะจ๊ะเอาแม่เป้งจ้า ทั้งแม่เป้งทั้งไข่จ้าฮักบ่ได้เหรอ
นักบ่ได้
มีเยอะ
เอ้ยมี มีอยู่ได้เยอะ
แม่ แม่เป้งคือใคร
ทั้งแม่เป็นทั้งไข่ อุ้ยหลายอยู่
นี่นี่พวก
ทั้งน้อยๆก็
ป้าตอนนั้นน่ะมันเหียกล่องมันลงลุ่มมาแล้ว เจ้าเฮ็ดนั่น นี่ห้างงานเนี่ยมัน เนี่ยคือบ่เอาตัวนี้ก่อน เป้งบ่
อือฮึ
เออ อี
โอ้ยอันนี้นะอือ
อ๋อกองโอ้ยอยู่อะ
ป้า โอ้ย ไม่ไหวเลย
กองอ้วนยั่วเลย พอ
นักอยู่เด้อ
พอแล้วว่ามันห้า ไม่ใช่ หนักแม่
นักอยู่
ผม
ทำบ่มีเลยกับป้า
ไม่มีจ้ะ มีอยู่บ่
แค่แล้วเขาเอาเบิด
เขาแค่หมดแล้วเนาะโอ้ย
แค่แล้ว
แดดเด้ ฮ้อนเด้ฮ้อนแท้ฮ้อนว่า
แค่ไปแล้ว
โอ้ย
เอาผูกกระตุ้งนี่
ใจสิลาดสิขูดใช้ เปิดโชว์หน่อยสิ ผลงาน แม่เป้งเรา
ไหน
ได้หลายได้
ได้ใจเติบอยู่ได้
ได้หลายอยู่ถ้วยหนึ่งถ้วยน้อยหนึ่ง
อืม
โอ้ย
ทั้งแม่
จะเป็นแดด
สิได้มาเลือกแม่คือขวดทั้งแม่เฮ้ย
ขั่วเบิดแล้วแม่ก็
แม่นบ่
เลือกแต่ใบไม้ออกก็ขั่วเบิดโลด
เปรี้ยวคักจะบ่
เอาไปต้มก่อนไปจักหน่อย
จักแล้วแต่
ต้มก็จักหน่อยให้มันน้ำต้มมันออกหน่อยนึง
เอามาลากับสิมาพี่น้องเอ้ย คิดอยากค่ะแดดๆก็ไม่อยู่ค่ะ ได้กินสมใจอยู่ดอกมื้อนี้ว่าในว่ากันไปได้ก็บ่ได้ไป
จะได้บ่หลาย ถ้าทางบ้านตุ้ยๆก็สิหลายขนาดเนาะ
ต้องไปหาบ้านตุ้ยๆอืม เดี๋ยวติดตามคลิปหน้ากันเลยกันพี่น้องค่ะขอบคุณขอบคุณพี่น้องเบิดทุกกูทุกคน
ไปบัดนี้ฮะบ้านตุ้ยๆนะ เอาไปต้องซื้อไหม
จ้า
เอาไปหากันเลย
วันนี้เทยเฒ่าห้าวค่ะ
สวัสดีค่ะ
อยากกินแม่เป้งเพิ่มพลัง
หักเอาหักเอาโลดเนาะเพราะมันอยู่ต่ำมันบ่ได้อยู่สูง
อืมก็สิอยู่นี่ละ ให้บัวสิตำมาหุ้งสุกินอีกบ๊ายบายอามาลากับสิมาพี่น้องติดตามคลิปหน้า
สงสัยเพิ่นสิมาเลี้ยงเบี้ยบ่จัก
น่ะ
เพิ่นออก
ถ้ากินพะเสียว
<laughs>